กะสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนก็มาพ้อกับช่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วเนาะ มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องแม่บุญมาบ้านเฮาช่องใหม่ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เด้อทั้ง FC ทุกๆคนเนาะ นี่ก็ รถกำลังเข้ามาอีก มาฮอดแล้ว ว้า เจ็ดแปดคันนี้ คันที่แปด โอ้ คักเลย มาหกแล้ว อืม อืม ได้แปดนะก็ได้แปดคัน มาคันที่แปดเนาะ คันที่เก้า คันที่ออกไปแล้ว อ้าวทางน้องมวยกับคุดคุมแล้วเลย ทั้งสร้างพุ่นก็ได้สบายดีเด้อสร้างทางพุ่นโอ้ไวอะไรเนาะ โดย อ่ะ เอาล่ะลูกต้น
โดยสบายดี
โดยสบายดี เอาแม่เอาหมวกให้ลูกก็ได้
โดย
อ่ะใส่หมวกลูกละ ได้เดี๋ยวก็ได้ แปดทั้งนี้หกทั้งนั้นสาม อันนั้นทั้งนี้ห้าทั้งนั้นสาม เดี๋ยวเขาทั้งใดได้วะเนี่ย แต่น้องคุณมาขับนี่ เดี๋ยวลูกไปอยู่กองดินพุ่นลูก
มาเด้อ
คันที่เก้า ป้าฝามาเด้อ ได้เข้ากัน ได้ โอ้เบิ่งเสียบไม้กันลืมใส่ไม้ทำไมมี FC ว่า โอ้ยคือบ่ได้ยินเสียงล่ะเนาะ เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวกันใส่ไม้ อ่ะได้เก้า ข้างนี้สี่ข้างนี้ห้า แล้วก็ได้เก้าลัง บ่ อึ๊บดินมักรับลี่กัน อึ๊บ โอ้ดินเพิ่นคักเด้นี่บ่เบิ่ง อ๋อมันยังดินแห่บ่นี่ อ๋อดินแห่ดำก้อนเนี่ยเนาะ คักโอ้ หาก็ได้เก้าลัง ที่โตอ่ะโอ้เมื่อเอาอีกแล้วบัดนี้จักลังเด้บัดนี้ สิประมาณ ข้างสงสัย สิข้างละเจ็ด ทั้งนี้หาก็ได้ห้า ทั้งนั้นสี่เอาอีกสามทั้งนี้เอาอีกสอง เป๊ะเลย เบิ่งอย่างเอาเบิ่งพี่กัน ฮะ
เบิด12บ่
เฮาคิดว่าส่งสิเบิด14เพราะว่ามันได้ห้าเด้คันใส่อีกหลังหนึงยันน้ำบ่เต็มบ่จังได้หักถ้าเบิ่งเพิ่นมาทักมาเบิ่งก่อนหาก็ได้ห้าทางนี้ แล้วคิดได้เท่าใดได้ห้าแล้วใส่เบิ่งอีกหลังหนึงมันสิเต็มบ่ <laughs> ว่าเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งทางอันนั้นนะเบิ่งทางเฮือนน้องมวยก็ แดดซ้ำเนาะ เบิ่งมาเบิ่งก่อน โอ้ยดินบล็อกเพิ่นคือก้อนน้อยเนาะ เท่าใดเด้โอ้เพิ่นกองก็เป็นตาย้านล่มแท้นี่ ป้าตะไวอีหลีพี่ มีแต่หากไม่โยงเนาะ ขุดแล้วเบิดแล้วบ่นี่
แล้วบ่แปลงใหม่
แปลงมาอีก
โดย อยากตื้อ
มันตื้นติ
บ่ทั้งระดับ
มาแล้วเลยมีแต่เทแล้วโยมมาบัดนี้
โดย
<laughs> โอ้จักแม่นนี่ไอ้ ความยาวความนั่นเพิ่นนี่
7 คูณ 12
ปอ ตะ7 คูณ 12กว่าเฮือนน้องเมย์แมตรหนึ่งเนาะเฮือนน้องเมย์6 คูณ 12
กว้างลืน
ปอตะพี่น้องเอ้ย
กว้างน้อยหนึง
อ่ะห้องนี่เสมอกันเลยบ่ไอ้
โดย3 เมตรเบิด
3 เมตรบ่เลยโอ้ อ่ะก็ขึ้นอยู่กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอกเนาะไอ้เนาะ ถ้าดีใจนำทั้งน้องมวยก็ได้ โอ้7 คูณ 12ฮู้จุ เพิ่มเอาอีกแผ่นหนึ่ง <laughs> เพิ่มเอาอีกแผ่นหนึ่ง เป็นจังไดเนาะถือเลขอีกบ่ทางนี้ <laughs> ถึกแรกยอมน้ำอีกแล้วบ่ ยอมอยู่บัดปีละปีนี้ สงสัยแล้วหามเสาเพราะบ่เสานี่
เออ
<laughs> ทางเฮายังว่าอันเพิ่นย้ายให้เนาะ โอ้พี่เพิ่นกำลังโยมน้ำผสมปูน โอ้แดดซ้ำเนาะ มื้อเคิงของเฮามื้อนั้นผัดสีเย็นเลยเนาะมื้อน่ะบ่ได้แดดปานนี้นะมื้อนี้แดดอีหลีมื้อนี้
มีลมนี่เด้มื้อนะ
บ่แม่นสิแดดขาสร้างนะมื้อนี้
มื้อนี้เด้มื้อนี้แดดกาสร้าง
<laughs> มื้อนี้แดดขาสร้างแล้วแบบนี้ พี่เพิ่นโยมน้ำ โอ้โห รถ โยมบัดมือเนาะพอดีให้มันแล้ว
แม่นแหล้วจังว่า
<laughs> วัดเอานี่แหละเฮ็ดจังไดเคยโยมนี่เด้
เออ
<laughs> แห้งมาแต่ต้นแหละ <laughs> ห้องบ่เอาใดมาเนาะ
เฮ็ดฮักซะบ่สิบ่ได้โยมนี่
ฮะเฮ็ดฮักบ่ โอ้ยเนาะคันเฮ็ดฮักบ่ได้โยมข่อยย้านบ่ได้ใส่เลย <laughs> คัก อาบไปน้ำมันฮ้อนก็ได้เนาะ
โอ้ยอาบนี่พอดีแล้วมื้ออื่นบ่ได้มาเวียกโลดอ่ะ
ไข่บ่
ที่ไข่กินกับฮ้อนนี่ก็ยังเกิดกาดเกิดกาดได้ๆแล้วก็ทีมงานสร้างก็
โอ้แม่นบ่ แม่นบ่ เอาอดสู้ๆได้สร้าง อย่าเป็นหยังได
บ่ได้พักผ่อนจักมื้อนี่นะ
ตื่นมื้อเช้าไปนาแซงบ่
แม่น
<laughs>
มื้อนี้ก็ลงดำเด้อมื้อนี้นะ
ฮะ
ลงดำเด้อมื้อนี้ก็
ดำมานี่
แม่น
เอาคือว่าว่านเอาซั่น
เอาบ่มันบ่เกิดเด้ก็ต้องดำ
โอ้ บ่มันบ่เกิดเลยลกไปดำใส่บ่นี่
แม่นบ่นั้นมันห่างเขาก็ไปแซมใส่ตามไปสาบอ๋อแม่น
อ๋อ โอ้โอ้โอ้ มันบอนมันห่างบอนมันออกแล้วไปสามใส่เนาะ
เออบอลมันบ่เกิดบอลได้น้ำมันขังมันดูดน้ำออกบ่ได้
บอนมันเน่าติ โอ้สร้างนี่ก็เวียกหลายเนาะจักอันใดจักเฮ็ดนา จักอันใดจักเฮ็ดเฮือน
ไปเบิดกุด
<laughs> อันใดก็อยากเฮ็ดเนาะคันบ่เฮ็ดเพิ่นบ่ได้กินจักสิว่าจังใด
ไปแล้ว
เฮ็ดไปเนาะพวกยังเป็นคนเนาะ
แม่น
เฮ็ดไป
แล้วจะว่าเฮ็ดบ่ได้นะครับโอ้ยเสียใจแล้ว
แม่น เฮ็ดตอนเฮาเฮ็ดได้อีกแหละเนาะ ไปแล้ว
สิควัดมันไงยังบ่ได้ควัดยังว่า
มันก็บ่ค่อย มันน่ะจ้างให้เขาเมาเลยซะ
เออว่าอยู่
<laughs> หลายว่ามันเจ้า
ก็บ่หลายปลูกกัน ลองทดลองซื่อๆปีทำอิฐ
ทดลอง ปีหน้านี่ข่อยย้านบ่ได้มาเฮ็ดเฮือนเด้ <laughs> เพราะว่าเพิ่นสิปลูกมันเพิ่นหยามเด้ขายมัน
แต่ว่าสิเป็นแนวใดหรือยังบ่จักว่า
จักสิหยามจักสิลาบบ่
เออ
<laughs> ไปย่างนะพี่ล่ะ
ยามโตสิควัดราคาลง
โอ้มันช่วงใหม่ๆเนาะมันขึ้นเนาะ โอ้ผีทางสร้างเพิ่นก็ได้ คันขี้ดินแข็งพอแห้งเนาะ <laughs> เดี๋ยวเท่าขี้ดินอ่อนแถวนี้ หากไม้ใหญ่ ดินมันเลยซุ่มคือเพิ่นว่าน่ะเนาะ
เป็นดงเลยแต่เก่าเนาะ
เลย แต่ตอนเช้าผัดหนาวเนาะบัดแดดออกผัดฮ้อน ไป โอ้ดินทางน้องมวยก็ได้ ป้าตะ ทางของน้องเมย์เอาดินเข้า โอ้ยสิผ่านเสือกสร้างแล้วบัดนี้ ใครอยู่เฮ็ดใกล้กันเนาะ ทำสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน กว้างอหลี ทางนี้เพิ่นก็จงไว้4 เมตรคือกันกับน้องมวยเพิ่นนะ ข้างนี้เพิ่นจงไว้2 เมตรเนาะข้างนี้เพิ่นจง2 เมตร ฮ้อนแฮงเนาะ ดูเด้ ทางนี้เพิ่นจง2 เมตร ทางน้องเมย์เฮาเพิ่นจงไว้3 เมตร ป้าตะ ดินเพิ่นน่ะมาจากก้อนเด้นี่อ้าย โอ้น่ะพันก้อน โอ้ดินบล็อกเพิ่นนี่ก้อนน้อยเนาะ ก้อนบ่ใหญ่คือของเฮาเนาะ เพราะว่าเจ้านี่เพิ่นบ่ได้มีโรงงานเด้เพิ่นรับของเขา ก้อนน้อยของเฮาก้อนใหญ่ค่ะ จิ ไปพวกละ ฮะเดี๋ยวออกไปก่อนให้สร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน เด้อไปก่อนเด้อวันนี้เด้อ เอ้ยตามสบายบัดนี้ มันก็ได้ โอ้ทางพุ่นเราก็เฮ็ดกระต๊อบเราเฮือนบ้าน ทางน้องมวยก็ไปฝากของอยู่พูนเนาะ แม่น้องมวยโอ้ทางของบ่าวเสียง บ่าวเสียงก็มาแล้วทางน้องมวยก็ดีใจน้ำเพิ่น นี่แหละเออดีเด้อ มานั่งพักอยู่พี่ก่อนเฮาก็ได้ รอรถเพิ่นมาอีก โอ้ จังใดก็อากาศร้อนอบอ้าวก็พักผ่อนนี่เด้อสร้างเอ้ย ยังไงสิบ่สบายได้ เมื่อยก็พักผ่อนเด้อไอ้สร้างเอ้ย รอรถมาอีกก่อนจักรถเด้จังสิเต็มนี่เนาะ หาก็ได้9รถ หาก็ได้9พี่แหละ ว้าดีเด้อ สวดโจโก้คักอีหลีอีหลอบัดนี้ รอเพิ่นมาอีกก่อนรอบค่ำๆพุ่นแหละ จังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ ทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเนาะที่สมทบกันเข้ามานี่แหละเฮ็ดเฮือนน้องเมน้องไม้ถ้าว่าผู้ใหญ่ใจบุญบ่สมทบเข้ามานี่ก็ บ่ได้ถึง จุดนี้เนาะเฮาก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่น ที่เพิ่น ยื่นมือเข้ามาซอยที่เมตตาสงสารทั้งน้องเมน้องไม้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมี เพิ่นซอยเข้ามาส่ำใดก็กลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าเจ็บอย่าจนเบิดสุขุสุคนเนาะที่ยื่นมือเข้ามาซอย ทางน้องเมย์น้องไม้แล้วก็ขอบุญขอบคุณที่ไว้เนื้อเชื่อใจสะบุญเบิดสุขุสุคน ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสแม่นเพิ่นใจบุญใจกุศล ถ้าว่าผู้ใหญ่บ่ใจบุญอีหลีเฮ็ดเฮือนบ่แล้ว ถ้าว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่ใจบุญนี่แม่นบ่แล้วเลยเฮือนซานนี่ ยอมรับว่าผู้ใหญ่ใจบุญนี่ ใจบุญอีหลีเป็นใจที่ยิ่งใหญ่หรือว่าจิตใจที่ประเสริฐเลิศล้ำอีหลี ทางที่บ่แม่นญาติพี่น้องเพิ่น ก็ยัง พากัน สมทบกันเข้ามาเฮาก็ดีใจ เนาะที่เพิ่นสมทบเข้ามาส่ำนี้ก็ได้ ก็ดีใจนำทางผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ขอบบุญขอบคุณไปเบิดสุขุสุคนนั่นแหละ เป็นแต่ได้อันเอาไปลงแล้วแหละปูนโอ
โดยเรียบร้อยแล้ว
้ ยังอีกประมาณจักซอบจักรถบัดนี้อ้าย
ก็นี่ประมาณอีกจัก3รถเนี่ย
แม่นบ่
โดย
สามรถก็คันว่ามันเต็มก็เอามากองไว้นอกอีกประมาณรถหนึ่งบ่ หรือว่าจังใด
หรือจะเอาไว้ก็อีกรถนึงก็ได้หรือบ่
เพื่อว่าย่านบัดมันยุบมันหยังลงหั้นนะอ้าย
มันอยู่ก็เอาทรายเขาบ่
ทราย
ทรายก็คือสิหนักเลยเนาะ
ทรายมันแพงนะ
อันนั้นเอาไว้รถนึงไว้ทั้งข้างพุ่น
ไว้ข้างพุ่นบ่
โดย
อันนี้นี่มาใส่อีกรถหนึ่งสิเต็มบ่
รถนึงก็เต็มเต็มเนี่ย
แม่นบ่ อ๋อมันเต็มก็ดีเนาะมานี่อีก
เต็มก็สองรถ
แล้วเฮาไว้ข้างๆหัน
โดยเอาไว้ข้างๆก็
หรือว่าไว้ทางหน้าบ่
ข้างหน้ามันสิเกะกะหินเอาเด้
เวลาเฮาเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
เอาไว้ข้างๆพุ่นแหละเนาะเก็บออกบ่ให้ใส่แล้วบ่อนผสมปูนเจ้าเนาะ
ไว้ข้างๆแม่เอาไว้ทางกลางก็ได้
<laughs> โดย แดดขี้ร้ายอี เนาะมื้อนี้แดดแห้งอีหลีแล้วรถเอ้ย
แม่น
ข้างนี้6อันน่ะข้างนี้5 ข้างนั้น4
5 รถ 6
โดย
พอดีเลยเนี่ย
โอ้ทางสร้างเพิ่นก็ กำลังพากันเทลวดตวดตาดอยู่ <laughs> มื้ออื่นนี่ก็ย่อขึ้นแล้วเนาะ
โดย
ย่อขึ้นแล้วก็สิมาก่ออัดพี่เพิ่นว่า
ย่อ ก่อนนี้มีเวลาแต่ถ้ามีเวลาก็สิก่ออัด
โดย คันมีเวลาก็หรือว่า
ถ้ามันค่ำก่อนก็ นั่น
แล้วนั่นมือใหม่เนาะ
บ่มื้อนี้ถ้าน่ะการ บ่ได้ถือไปช่างมาถ้าถือเกียงถือน่ะมาก็ที่นั่นอยู่ได้อยู่ บ่ได้ถือดูก็บ่ได้แล้วรถเพิ่นบ่ได้มาเนาะ
แม่นคือดินเด้เพื่อเพิ่นสิแล่นมาพู้
บ่ทันได้เต็มเด้ สิแล่นมาอีก
มันก็บ่ไวปานใดได้เพิ่นก็ไกลเติบ พอดีเพิ่นเพาะดินบ่อนมันอันนั้นเพิ่นก็เลยเอามาให้เพิ่น คือมีดินมาขลังนำเนาะ
เพราะมันเป็นบ่งมันเลิกลงไปหอมมันเลิกเลยได้ทำอิฐมันหนามันได้หนาดิน
ดิน
พอมันโจกลงเลิกไปเลิกไปมันก็สิพอหินดานไว้นี่นั่น
โดย มันดีอยู่ว่าสาดินอันนี้ค่ะลงไป
ก็ดี
มันแน่นเนาะ
แหนนตัวนี้แหละ แหนนขากดิน ผสมกับหินนะ
โดย <sighs> ป้าสาอายเอ้ยตามสบายเด้อฮ้อนแดดเนาะเมื่อยก็พากันพักได้
โดย
จะได้หัว <laughs> เจ็บเก้าเมาหัวแดดขี้ไล่เนาะ เฮ้ยพี่ ทางสร้าง ทางใดก็อยากเฮ็ดน้อย
โดย
ทางพุ่นก็เละทางพุ่นก็ สร้างทีมงานเดียวบัดรับบัดหลายเฮือนบาดนี้
หลายหม้อง
ไผก็อยากได้สร้าง <laughs> โอ้ตัว นั่นไง ให้ทางอ้ายเพิ่นนั่นเพิ่นก่อน รอทางอันนั้นเพิ่นมาเนาะทางดินมาอีก รอเพิ่นมาอีกหาก็ได้เก้า อีกประมาณ3-4ก็ถือว่า เต็ม รออยู่ตอนนี้ก็ตะเวนเริ่มค่ำลงแล้วเนาะ เฮ็ดทางลูกสาวก็พากันย่างมาสบายดีลูก โดยสบายดี เจ้าว่าได้จักรถแล้วนี่
เก้ารถ
ได้นับอยู่บ่
โดย
ตอนเพิ่นมาคือนี่คือบ่เห็น <laughs> เก้ารถแล้วอีกสร้างเพิ่นว่าอีก3รถเพิ่นว่า อีก3รถมึงดู มานี่อีกรถหนึ่งเพิ่นน่ะทางนี้อีก2เป็น3ว่าซั่นเนาะ เบิ่ง อีก3รถ4 8 5 9นี่อีก สร้างเพิ่นว่าอีก3รถเต็มบ่3รถนี่เนาะ ดีใจแล้วพี่น้องใกล้ๆสิเต็มแล้วอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงเพิ่นก็มาอีก เนาะ พุ่นแหละบัตรเพิ่นมาอีกพุ่นแหละสำหรับคลิปนี้
เด้รถดินมาอีกแล้ว
ฮะ
รถดิน
มาอีกแล้ว
โดย
แม่นบ่
เด้
โดยมากะยาเพิ่นเฮาก็สิจบสำนี้ซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละโดย
ขอบคุณเด้อทาง แม่น้อยกับพ่อหงวนที่ ซื้อดินให้ เอื้อยเมกับน้องมายขอให้แม่น้อยกับพ่อหงวนอยู่ดีมีแรงความเจ็บ บ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อสาธุ
โดย
สาธุ ขอขอบบุญขอบคุณแม่น้อยพ่องวนที่ซื้อดินเข้ามาให้น้องเม ขอให้พ่อน้อยแม่น้อยกับพ่องวนให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้หายพยาธิโรคา ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อ สาธุ
โดย อ่ะ จากคลิปนี้จบจะมีสกอนพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าเนาะ
โดย สบาย
โดย
สบายดีเด้อ
ดี
โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้ว พ้อกันในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสำบายดี